รถเนี่ยคงคู่กับผู้ชายเนาะผมคิดว่านะครับตอนเด็กเนาะผมก็อยากขี่มอเตอร์ไซค์นะครับตอนนั้นก็ได้ซื้อฮาร์เลย์มาขับเนาะคันแรกก็คือเป็นฮาร์เลย์ไดนานะครับอันนี้ก็คือเป็น superbike แล้วก็วันนี้ก็ไม่พ้นนะครับมี superbike ก็ต้องมีซุปเปอร์คาร์เนาะ คู่กับบ้านสวยๆเลยนะครับก็เลยไปจัดคันนี้มานะครับแต่ใจจริงก็คืออยากได้ 911 นะครับแต่เดี๋ยวรอสิ้นปีก่อนรอดูว่าพี่สรรพากรจะเก็บตังค์เท่าไหร่นะครับ <laughs> ในส่วนนี้เราก็ต้องแบ่งเงินนะครับหลายๆส่วนนะไหนจะเป็นค่าผ่อนบ้านอีกนะครับแล้วก็มาผ่อนรถอีก ไหนจะมาผ่อนฮาร์เลย์อีกนะครับทุกวันนี้นี่คือหนี้เต็มตัวเลยนะครับหนี้เต็มตัวเลยที่เขาบอกกันว่านะครับชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะนะครับโอ้โหเดี๋ยววันนี้นะครับผมต้องบอกว่าได้มา collab กับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับก็คือที่เขาเป็นแบบนี่แหละถ่ายเต็นนี้เลยถ่ายประจำเลยนะครับใครที่แบบชอบซุปเปอร์คาร์ชอบรถนะครับก็คงรู้จักกันดี สวัสดีครับผม BOATSAROJ วันนี้นะครับผมมากับรถคันใหม่คันนี้เลย วันนี้นะครับผมมากับซุปเปอร์คาร์คันใหม่อย่างที่บอกนะครับ รถเนี่ยคงคู่กับผู้ชายเนาะผมคิดว่านะครับก็ใครหลายๆคนก็คงมีรถในฝันนะครับอย่างตอนเด็กเนาะผมก็อยากขี่มอเตอร์ไซค์นะครับตอนนั้นก็ได้ซื้อฮาร์เลย์มาขับเนาะคันแรกก็คือเป็นฮาร์เลย์ไดนานะครับอันนี้ก็คือเป็น superbike นั่นแหละนะครับก็ประมาณสัก 1,300 1,400 ซีซีนะครับแล้วก็ไม่เพียงพอเนาะก็ขยับเป็นแบบ Road Glide CVO นะก็ประมาณ 1,900 กว่าซีซีก็จัดมาแล้วนะครับถ้าใครเคยดูคลิปผมเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่พ้นนะครับมี superbike ก็ต้องมีซุปเปอร์คาร์เนาะ คู่กับบ้านสวยๆเลยนะครับก็เลยไปจัดคันนี้มานะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยนะครับก็ถ้าในใจผมก็คือยังไม่สุดหรอกแต่ว่าเราก็ยังเขาเรียกว่าอะไรเราก็ยังอยากได้แล้วก็งบประมาณเราก็มีจำกัดนะครับ เราจึงซื้อนะครับเคแมนนะที่เป็น 718 นะครับเอามาขับก่อนนะครับแต่ก็ด้วยที่ว่ามันก็คือซุปเปอร์คาร์นั่นแหละนะครับแต่ใจจริงก็คืออยากได้ 911 นะครับแต่ก็ 911 คือเกินงบไปเยอะนะ 911 เท่ากับคันนี้ได้ 2 คันโดยประมาณนะครับก็เลยเอาคันนี้ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวรอสิ้นปีก่อนรอดูว่าพี่สรรพากรจะเก็บตังค์เท่าไหร่นะครับ <laughs> อันนี้ขำๆนะคือเราก็จ่ายภาษีอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนนี้เราก็ต้องแบ่งเงินนะครับหลายๆส่วนนะไม่ใช่เราจะเอามาซื้อของฟุ่มเฟือยอย่างเดียวนะครับไหนจะเป็นค่าผ่อนบ้านอีกนะครับแล้วก็มาผ่อนรถอีก ไหนจะมาผ่อนฮาร์เลย์อีกนะครับทุกวันนี้นี่คือหนี้เต็มตัวเลยนะครับหนี้เต็มตัวเลยที่เขาบอกกันว่านะครับชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะนะครับโอ้โห เดี๋ยววันนี้นะครับผมต้องบอกว่าได้มา collab กับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ ก็คือที่เขาเป็นแบบนี่แหละถ่ายเต็นท์นี้เลยถ่ายประจำเลยนะครับ ใครที่แบบชอบซุปเปอร์คาร์ชอบรถนะครับ ก็คงรู้จักกันดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแท็กครับมาเลย
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ขออนุญาตมอบก่อนเลยนะครับ
สวัสดีครับ โอ้โหขอบคุณมากเลย
ดอกไม้สวยๆกับรถใหม่ๆได้ครับผม
โอ้โหขอบคุณจริงๆครับ ผมก็เป็น FC เขา
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่ครับ
แล้วก็ด้วยความบังเอิญก็คือ
ครับ
พี่เจ้าของเต็นท์เขาชื่อพี่อะไรนะ
เฮียบอยครับ
เฮียบอยเฮียบอยเขาไปเจอผมที่ชุมพรก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของ
<laughs>
เต็นท์คุณหญิง แล้วก็บังเอิญผมไปซื้อรถเขา ผมก็ไม่รู้เขาเป็นเจ้าของอยู่ดี
ครับ <laughs>
จนวันมาจ่ายตังค์มาเจอเขา
เจอที่ข้างในเต็นท์พอดีครับผม
ใช่ครับ แล้วเขาก็มาทักทายผมเนาะ
อ่า
ว่าเจอคุณโบ๊ทอะไรมาเนี้ยนะครับ
อ่า
ก็เลยแบบโหโลกมันกลมนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้โลกกลมพี่เรื่องยิ่งเรื่องรถนี่ถ้าเกิดใครหารถคือแบบกลมกันมาก
ครับ ใช่เนาะ
ครับผม
ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกผมอะไปดู 911 มา
ใช่
ก็ไปดูหลายเต็นท์มากเลย
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจอยู่ประมาณเดือน2เดือนนี่แหละ ยังจบไม่ลง
ครับ อ่า
แต่พอมาเจอคันนี้
<laughs> ป้ายยาสำเร็จอันนี้ก็เรียกว่าป้ายยาสำเร็จจาก911มาเป็นเคแมนเฉยเลย
คืออย่างนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมน่ะตอนนั้นคุณแหกไม่อยู่ก็คือจะเป็นพนักงานอยู่เขาชื่อคุณหมู
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมตัดสินใจเนี่ย ภายในประมาณชั่วโมงหนึ่งได้
ใช่
คือผมมา
แป๊บเดียวอะ <laughs> ใช่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใช่ไหม คือเราเห็นด้วยที่ว่ารถเนี่ยสภาพมันก็ยังดีเนาะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือราคา
<laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก
โอ้โห ต้องบอกตรงว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรหรอก เราก็อยากซื้อแล้วเขาก็บริการดีด้วย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
อือฮึ ได้เลย
คือผมอะในฐานะก็ไม่เคยขับมาก่อน
ครับ
แล้วก็ไม่มีความรู้
ครับ
ถ้าถามเรื่องฮาร์เลย์ยังพอรู้อยู่
ครับ
แต่ว่าถ้ามาพูดถึง porsche เนี่ย
โทรหาผมได้เลยหรือว่านี่มาเดี๋ยวแนะนำคันนี้ให้เลยดีกว่า
โอเค
ครับผม
เอาเป็นว่าผมไม่รู้เลยว่าคันนี้เป็นยังไง แล้วก็คันนี้ก็ไม่เคยลงช่องคุณหญิงเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็คือมาปุ๊บก็พี่โบ๊ทก็มาจัดปั๊บเลย
ก็คือเขาเพิ่งเอามาจอด
ใช่ <laughs> พี่โบ๊ทก็จัดปั๊บเลยออกมาเลยก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรกับรถคันนี้เลยแต่ถ้าเกิดใครเคยดูช่องที่เต็นท์รถคุณหญิงจะเคยเห็นว่าผมเคยทำเคแมนมาแล้วแหละตัวนี้มาแล้วแหละแต่ไม่ใช่คันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันสเปคของรถคันนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบก็จะเป็นเครื่องใหม่ของทาง Porsche แล้วเพราะปกติ Porsche เขาจะไม่ยัดเทอร์โบเข้ามา
ครับ
เป็นเคแมนรุ่นแรกที่ยัดเทอร์โบเข้ามานะครับเครื่อง 2,000 เทอร์โบแล้วก็แรงม้าทั้งหมดอยู่ 300 แรงม้า top speed นะครับเหยียบไปเลยพี่
300 แรงม้า
275 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันได้เลยครับ200เท่าไหร่นะ
275 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม
โอ้โห
แต่ที่จริงอ่ะผมเคยเห็นคลิปต่างประเทศนะมันไปได้มากกว่านั้น
ครับ
แต่ on paper มันได้ 275 แต่มันไปทะลุมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำครับผม
โอ้โห
แล้วความเร็วอ่ะอันนั้นคือ top speed แล้ว
ครับ
0ถึง100อ่ะ2 0ถึง100เนี่ยอยู่ไม่ถึง 5 วิประมาณ 4 จุดปลายๆใช่นับไปเลย
0 ถึง 100
1 2 3 4 5 101ละ
บอกเทคนิคในการเหยียบหน่อยว่าเปิดตัวนี่กับ kick down เลยไหม
ที่จริง Porsche เนี่ยครับผมเขาเป็นรถที่ ทั้ง daily use ได้ก็คือใช้ได้ทุกวันบวกกับถ้าเกิดเราอยากลง
ครับ
track หรืออยากสนุกกับมันเขาก็จะมีฟังก์ชัน
ครับ ครับ
ซึ่งฟังก์ชันของรถคันนี้อัดเต็มเลย อย่างเช่น Sport Chrono เขาก็มีมาให้นะครับตัว
อ่า
Sport Chrono เนี่ยเราจะสามารถใช้ Launch Control ได้ Launch Control ก็คือการออกตัวแบบเต็ม
อืม
steam ที่สุด คือเราอาจจะสมัยก่อนเนี่ย
อืม ครับ
เก่งไม่เก่งอยู่ที่การ shift เกียร์ถูกต้องไหมพี่
อ่า
ตัวนี้มันเป็นเกียร์ออโต้มี Paddle Shift ถูกต้องไหมครับ
อ่า
เขาจะมี Launch Control ด้วย
ครับ
เราเข้าไปโหมด Sport Plus
สปอร์ตพลัสก่อน
เหยียบเบรกเหยียบเบรกค้างไว้ เหยียบคันเร่งค้างไว้ แล้วเราจะออกตัวปุ๊บปล่อยเบรกปุ๊บมันพุ่งเลย
อ๋อได้ด้วยเหรอครับ
คือพุ่งแบบ100%คือเราไม่ต้องเก่งก็ได้ทำแค่นั้นเราเก่งขึ้นมาทันทีเลย
เดี๋ยวขออนุญาต ใช้สองทีน
<laughs> ใช่ครับ
ใช้สองทีเลยนะ
ใช่ก็คือเบรกเหยียบเบรกไว้ตีหนึ่งอีกเท้าหนึ่งเหยียบคันเร่ง
เบรกเหยียบเบรก เท้าหนึ่ง เออ
แล้วเราจะปล่อยปุ๊บเราปล่อยแค่เบรกมันพุ่งไปเลย อันนั้นคือการใช้
อ๋อ
launch control ของเขาครับผม
อ๋อ
ใช่แล้วนั่นก็คือ0ถึง100อ่ะแค่ประมาณ4วิกว่าๆกับ5วิไม่เกิน
ขออนุญาตต้องปรับไปเป็น Sport Plus ก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็เหยียบเบรก
ใช่ครับ
ค้างไว้แล้วก็เหยียบคันเร่งค้างไว้เลย
คันเร่งค้างไว้เหยียบคู่กันค้างไว้เลย แล้วมันจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอว่า
อ่า
launch control
ครับ
ขึ้นปุ๊บใช่ไหมพี่พี่แค่เอาเบรกออกเหยียบคันเร่งไปเลยครับ
ไปเลย
พุ่งเลยครับพี่
โอ้โหสุดยอดเลยต่อเลยครับมีอะไรอีกคันนี้
ใช่ อ่ะ สเปคอย่างอื่นนะครับ เอาข้างนอกก่อนละกันชุดแต่งข้างนอกอย่างเช่นล้อแม็กคันนี้นะครับผมก็จะเป็นล้อแม็กตัวท็อปสุดเลยจะเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับผมลายที่จริง
ครับ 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 อ่า
20 นิ้วมีหลายลายแล้วแต่เราชอบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น 20 นิ้วก็คือตัวใหญ่ตัวขอบที่ใหญ่สุดของเขาแล้ว
ครับ
อย่างที่ 2 ก็คือไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวเต็มนะครับผม
อ่า ตัวเต็มเลย
ตัวเต็มสังเกตยังไง สังเกตที่ daylight จะมี daylight 4 จุด
อ่า สี่จุด
ถ้าเกิดไม่ได้ตัวเต็มจะไม่มี daylight ตรงนี้ขึ้นมา
อ่าโอเคครับ
ประมาณนี้ แล้วสีนะครับ สีนี่คนเห็นในคลิปคงแบบสีนี่แสบตามาก เพราะว่า
อ่า
สีตัวนี้จะเป็นสีตัวแรกที่มาเข้าอยู่ใน Cayman เลย ก็คือสีที่เขาเรียกว่า Lava Orange
อ่า
จะเป็นสีส้มนะครับ สีพิเศษเพิ่มตังค์อีกเป็นแสน
อ่า
ตรงนี้เหมือนกัน และมาดูที่ข้างท้าย
ข้างท้าย
ปลายท่อที่จะเป็นปลายท่อคู่เนี่ยครับก็จะเป็นออปชันเพราะว่าของเขาจะเรียกว่า
ครับ
Sport Exhaust
ครับ
พี่ไม่ต้องไปทำท่อเพิ่ม
ครับ
มีปุ่มเปิดปิดวาล์วท่ออยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว
อ่า
มาจาก Porsche เลยอันนี้เป็นออปชันเพิ่ม
ครับ
อันนี้คือข้างนอกนะครับผมออปชันนี้เด่นมาก
ครับผมข้างนอกก่อน
และข้างในนะ
อ่า ประมาณนี้เรามาดูข้างในกันตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ
เมื่อกี้สังเกตการสตาร์ทไหมพี่
ครับ
Porsche เนี่ยแหละคือความสุขของเขาความสุขของการมี
อ่า
Porsche ก็คือการสตาร์ท
สตาร์ท
สตาร์ทปุ๊บมันจะมีเสียงคำรามออกมาไม่เหมือนแบรนด์อื่น อ่ะเข้ามาเมื่อกี้อย่างแรกออปชันแรกก็คือเป็น
ครับ
keyless แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
อย่างที่ 2 อยากมาให้มาดูพวงมาลัย
ครับ
พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยตัวเต็ม
ครับ
ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าพวงมาลัย GT นะครับ
ครับ
สังเกตง่ายๆมันจะมีหมุดอยู่ข้างๆนี้
หมุด
เนี่ยครับเป็นหมุด เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดไม่ใช่พวงมาลัย
ครับ
GT จะไม่มีดีไซน์ตรงนี้เข้ามา จะเป็นแบบแบนๆเรียบๆเลย อย่างที่ 2นะครับผมก็จะเป็น
อ๋อ
multifunction บวก
ครับ
Sport Chrono เนี่ยครับเขาจะมีตรงนี้เอาไว้เลื่อนปรับโหมดการขับขี่นะครับผม
ครับ อ่า
ซึ่ง
อืม
พี่ลองปรับดูได้เลย
มันมีอะไรบ้าง S นี่คืออะไรครับ
S ก็ Sport
แล้ว S
นี่ท่อมาแล้ว
ทอมาแล้ว
S Plus
S พัด
S Sport Plus ก็คือตัวนี้นะครับผมก็จะ เขาเรียกว่าอะไร deactivate เรื่องเกี่ยวกับ การสะบัดการส่ายอะไรแบบนี้นิดนึงนะครับผมก็เอาไว้สำหรับ
อ๋อ
track เนี่ยแหละครับผมเข้า track จริงๆ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราอยากขับเร็วๆ สนุกสนุกเข้าแค่สปอร์ตก็พอได้แล้วนะครับใช่ใช่ใช่
เอาเหรอ แล้วถ้า Sport Plus มันจะสูญเสียอะไรเพิ่มขึ้นไหมฮะ
คือเรื่อง balance ของตัวรถอะครับ มันจะเหมือนเขาเรียกว่า ESC
อืม
ESC เนี่ยมันจะปิดไปนิดนึงนะครับ
อ่า
เวลาเราขับเร็วๆ แล้วเวลาเราเจอรถข้างหน้าบางทีเรารีบหักอย่างเงี้ย ESC ไม่ทำงานมันอาจจะอยู่ได้เกิดเราอยากดิบๆเลยปิดๆไปเลยเข้า
อืม
Sport Plus ไปเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ปิด ESC ตรงนี้ไปเลย
อ๋อก็คือไม่กันลื่นเลย
นี่ครับ ใช่ ก็ดิบเลยครับพี่
เราใช้ความสามารถเราเลย
ใช่ครับผม
โอเคแล้วบิดต่อมาอีกอันนึงมันคืออะไรครับ
อันสุดท้ายคือ individual นะครับผม
ครับ
มันจะเป็นโหมดที่เราสามารถปรับแต่งละเองได้ในหน้าจอนี้นะครับผม
ครับ
ปรับได้เพราะสมมุติว่าเราเข้าโหมดสปอร์ตเนี่ย เครื่องยนต์เป็นสปอร์ตนะครับผม
ครับ
อย่างอื่นมันเป็นสปอร์ตหมดเลย แต่ถ้าเกิด individual เนี่ย เราสามารถเซตอย่างเช่นพี่เข้าโหมด individual ปุ๊บ เซต ช่วงล่างเป็น comfort นะครับผม เครื่องเป็นสปอร์ตก็ได้ อะไรอย่างนี้คือมันเซตแยกกันได้หมดเลย
อ๋อ comfort นี่คือเซ็ตให้มันนุ่ม
ใช่ใช่
โอ้โหสุดยอด
ครับผม
นี้ผมปรับมาเป็นไดเหมือน
ศูนย์ก็คือ normal
ศูนย์ศูนย์
ครับแล้วถ้าเกิดสังเกตดีๆ มันมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่ง
อันนี้ไม่ทำอะไรครับ
อันนี้ผมชอบพูดในคลิปผม ปุ่มโกงครับพี่
โกงเลยเหรอ
คือตอนนี้ถ้าเกิดเราขับ normal อยู่แล้วเราอยากจะแซงเราอยากจะเหยียบแซดเลย
ครับ
เรากดปุ่มเดียวเลย
ครับ
กดปุ้ง
ปุ้งเลย
กดเลยเลยพี่ กดได้เลย มันจะเป็น 20 วิขึ้นมาคือ Sport Response ทุกอย่างจะเข้าไปในโหมดสปอร์ตที่สุดนะครับ
อืม
แล้วพี่ก็เหยียบได้เลย
อืม
แล้วถ้าเกิดพี่จะยกเลิกกลับมาปกติแล้ว
ครับ
ก็กดอีกรอบหนึ่งหรือปล่อยให้เวลามันหมุนไป
อ๋อโอเค
มันเป็นเหมือนปุ่มโกงผมมากดปุ๊บมาปั๊บเลยอะไรอย่างนี้
ครับผม
เราไม่ต้องหมุนบิดไปที่สปอร์ตหรือ Sport Plus เลยก็ได้
โอ้โห มีอีกเยอะเลยนะเนี่ยยังมีอีกหลายปุ่ม
ครับผม ที่จริงเยอะมากพี่เยอะมากในรถนี้ก็อย่างที่ผมบอกอันนี้ก็
เออ
Sport Exhaust ก็เปิดปิดวาล์วท่อได้
เออเปิด ถ้าเปิดอันนี้ท่อมันจะดัง
มันจะดังขึ้นครับ
ผมเหยียบให้ดู
ได้อันนี้
โอ้โหโคตรดุอ่ะ อ่า
ถ้าเกิดปิดมันก็จะเงียบลง
ครับผม
ก็เข้าบ้านแบบแฟนไม่รู้ได้
อื
<laughs>
มโอ้โหดีครับดีครับ
ประมาณนี้นะครับผม
ก็ประมาณนี้ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมเอาไป
ครับ
เล่นเองแล้วกัน
ได้ อันนี้ก็เลือกเกี่ยวกับระบบแอร์แล้วนะครับก็ทั่วไปแล้วใช่เบาะเบิกก็จะเป็น14
ไม่น่ายาก
way นะครับผม
14 เวคันนี้
ใช่ ก็เต็มเครื่องเสียงมาให้จัดแน่นเลย
อืมเครื่องเสียงของโบ๊ทเนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
โอเคครับ
ได้
แล้วผมถามหน่อยไอ้200ที่บอกว่าเหยียบได้ถึง275เนี่ยเขาไปขับกันแถวไหนล่ะ
คือที่จริงแล้วอ่ะเอาตรงเลยนะพี่ไม่โลกสวยนะเขาก็ขับบนมอเตอร์เวย์อะไรพวกนี้เขาก็ซัดกันอยู่แล้วแหละ
ครับ
แต่ว่าอ่ะในฐานะที่เราอยู่ในช่อง
อ่า
YouTube ก็
ครับ
ถ้าอยากใช้ความเร็วนะครับ ควรใช้ในสนามแข่ง
อ่า
แต่ถ้าเกิดใช้นอก YouTube ก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน
<laughs> โอเค
ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีดราม่า
เดี๋ยวมีดราม่าใช่ใช่แต่ที่จริง275มันขับทางคือทางยาวตาม
เอ อ
circuit อะไรอย่างเงี้ยไปขับได้เลยพี่
ครับ
ที่จริงคนที่ซื้อจากรถจากผมไปที่ซื้อพวก
อืม
Cayman Carrera อย่างเงี้ยเขาก็สไลด์ไปลงที่บุรีรัมย์ไปลองกันอะไรกันก็หลายคนนะก็สนุกดีพี่ก็ได้อีก feel หนึ่งนะเพราะว่าค่าสไลด์ไปก็ไม่เท่าไหร่
ครับ อืม อ๋อ เฮ้ย ครับ
เราไม่ต้องเช่ารถเราก็ใช้รถเราแซดอยู่ในสนาม
อ๋อ
circuit เลย สนุกพี่สนุกสนุก
ได้เนอะเอาคันนี้ไปได้เลยเนาะ
ได้ได้ได้ก็ติดต่อที่สนามเลยว่าเออมีช่วงว่างเวลาไหนอะไรยังไงก็ลง
เอ้ย
circuit ได้เลยขับเล่นสนุกสนุกใส่
อุ้ย
sport plus ยัดเต็มที่ได้เลย
ครับ น่าสนใจคุณผู้ชมเดี๋ยวอาจจะมีนะอาจจะมีสักคลิปนะเดี๋ยวไปแซด
ผมว่าสนุกพี่มีทั้งทีแล้วไม่ขับได้ยังไง
โอเคโอเค
ครับผม
อ่ะเราก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเผื่อมีโอกาส
ครับ อ่า อ่าฮะ
นะครับผมก็อาจจะมาแนะนำต่ออาจจะโทรไปถามคุณแท็กแล้วกันว่าใช้ยังไงตรงไหนเป็นยังไง
ยินดีเลยครับผมโทรมาได้เลยถ้าเกิดอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าพี่จะไป
ยินดีเนาะ
circuit ก็ชวนด้วยละกันอยากลงด้วยเหมือนกัน
โอเค
ครับผมอือฮึ
ได้ครับแล้วก็ฝากนะครับช่องคุณหญิงไว้ด้วยเต้นรถคุณหญิง
เป็นรถคุณหญิงครับผม
ใครสนใจก็ไปดูได้แถวถนนกาญจนา
ได้ ได้เลย
เยื้องๆพาซิโอ
ใช่ครับผมถ้าเกิดบอกว่ามาจากพี่โบ๊ทเดี๋ยวยิ่งดูแลให้พิเศษเลย <laughs> โอเค
โอเค โอ้ได้ครับ ขอบคุณเช่นกันครับวันนี้ขอตัวไปกันก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณที่อุดหนุนครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ครับ